ในยุคสมัยหนึ่ง เมื่อดาบและคาถาอาคมยังแพร่หลายไปทั่วแผ่นดิน มีสำนักแห่งหนึ่งนามว่า ตักกศิลาลุนลุ่ง ซึ่งเคยรุ่งเรืองสูงสุด จนเป็นที่เกรงขามของทั้งผู้คนและภูตผี แต่กาลเวลากลับไม่ปราณี บัดนี้สรรพเสียงแห่งสำนักตักกศิลาลุนลุ่ง เหลือเพียงแค่ตำนาน กับศิษย์เพียงผู้เดียว ที่ยังคงปักหลักเฝ้าสำนัก เจ้าเมฆไหนลองแสดงพลังของเพลงดาบที่ข้าเพิ่งสอนไปให้ดูหน่อยสิ ขอรับอาจารย์ เมฆถือดาบพร้อมกับไล่คาถาเบาๆไปที่ตัวดาบทำให้ดาบที่เมฆถืออยู่นั้น ค่อยๆเปล่งแสงสีฟ้าเรืองรองออกมา จากนั้นเมฆก็กวัดแกว่งดาบตามท่วงท่าที่อาจารย์สอนได้อย่างไม่มีผิดเพี้ยน เอาพอได้แล้วโว้ย เมื่อไหร่เอ็งจะจำเสียทีวะ ว่าการใช้ดาบน่ะ มันต้องมีชั้นเชิง ต้องพลิกแพลงบ้าง ไม่ใช่เวียงทื่อๆ แล้วกับถือท่อนไม้แบบนั้น เฮ้ย เวรกรรมอะไรของข้าก็ไม่รู้ ถึงต้องมามีลูกศิษย์อย่างเอ็ง เสียงบ่นของอาจารย์เฒ่ายังคงดังเหมือนเช่นทุกวัน ขณะทอดสายตามองเจ้าเมฆลูกศิษย์คนสุดท้ายที่ไม่ยอมทิ้งสำนักไปไหน ต่างจากศิษย์คนอื่นที่พากันไหลไปเข้าร่วมกับสำนักตักกศิลาเดือนดับจนหมด
พ่อก็อย่าบ่นพี่เมฆเขาให้มากสิ นี่ถ้าเขาทนไม่ไหว ย้ายไปอยู่กับสำนักเดือนดับอีกคนจะทำยังไง
เสียงหวานของนุนี บุตรสาวเพียงคนเดียวของเจ้าสำนักดังขึ้น เธอเป็นหญิงสาวที่มีรูปโฉมงดงาม ผิวขาวราวกับหิมะ ใบหน้าอ่อนหวาน แต่ดวงตากลับฉายแววเด็ดเดี่ยว เมฆรีบหันไปยิ้มให้กับนุนี ขณะที่ในใจก็อดคิดไม่ได้ว่า บางทีสิ่งที่หลังเขาเอาไว้ไม่ให้ย้ายไปอยู่กับสำนักอื่น อาจจะเป็นเพราะเธอคนนี้ก็ได้ ให้มันได้แบบนี้สิ เข้าข้างกันเข้าไป ที่ข้าดุด่ามันน่ะ ก็เพราะอยากให้มันได้ดีหรอก ถ้าเอ็งว่างมากนักแล้วก็เอาเวลาไปปัดกวาดเช็ดถูเจ้าพ่อดาบหินท่านไม่ดีกว่าหรือ นุนีสะบัดหน้าหนีพ่อของตน ก่อนจะหมุนกายเดินไปยังลานด้านหลังของสำนัก ที่นั่นมีดาบเล่มหนึ่งปักแน่นอยู่บนแท่นหินกลางลาน ราวกับฝังรวมกันเป็นส่วนหนึ่งของพื้นดิน ดาบเล่มนี้คือหัวใจของสำนักตักกศิลาลุนลุ่ง ตามตำนานเล่าว่า ผู้ก่อตั้งสำนักคือผู้ที่ปักดาบนี้ลงกับมือ พร้อมทิ้งถ้อยคำไว้ว่า ผู้ใดสามารถชักดาบนี้ขึ้นมาได้ ผู้นั้นจะเป็นเจ้าของดาบวิเศษ พร้อมกับคาถาที่ไม่มีผู้ใดสามารถอยู่เหนือกว่าได้ แต่ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมายังไม่เคยมีผู้ใดสามารถดึงดาบนี้ขึ้นมาได้เลย จนกระทั่งกาลเวลาผ่านไป ดาบเล่มนั้นก็ค่อยๆกลายเป็นหนึ่งเดียวกับหิน จนกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำนักบูชาสืบมาณสำนักตักกศิลาเดือนดับเสียงปะทะกันดังก้องสะท้อนไปทั่วลานฝึกอาจารย์ดำยืนสงบนิ่งอยู่ด้านข้างขอบลาน สายตาจับจ้องศิษย์ทั้งสองที่กำลังประลองกันอย่างดุเดือด แต่แล้วหนึ่งในนั้นก็พลาดท่าถูกถีบกระแทกลงพื้นอย่างแรง จึงทำให้ศิษย์อีกคนหนึ่ง จ่อปลายดาบมายังศิษย์คนที่ล้ม จนแนบกับลำคอของอีกฝ่าย เฮ้ยหยุดมือทำไมวะ รู้ผลแพ้ชนะแล้วครับอาจารย์ข้าเลยหยุดมือเอาไว้ อ่อนแอถ้าจะเรียกว่าชนะมันต้องแบบนี้ ทันใดนั้น ดาบในมือของอาจารย์ดำ ก็ฟาดฉับลงไปอย่างไร้ความลังเลเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นเพียงชั่วครู่ ก่อนจะเงียบลงอย่างสมบูรณ์ทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบมีเพียงสายตาตื่นตะลึงของศิษย์ที่ยืนมองภาพตรงหน้ายังไม่อาจเชื่อสายตา อาจารย์ดำหันกลับมา ชี้ปลายดาบที่ยังมีเลือดเกลอะอยู่ไปทางล่างนั้นพร้อมกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบว่า แบบนี้สิถึงจะเรียกว่าชนะ นี่คือวิธีการสอนของสำนักตักกศิลาเดือนดับที่ขึ้นชื่อเรื่องของความโหดเหี้ยมไร้ปราณีจึงทำให้สำนักแห่งนี้เป็นที่เกรงกลัวของคนทั่วไป และนอกจากความเด็ดขาดไร้เมตตาแล้วเรื่องคาถาอาคมมนต์ดำก็ยังนับว่าเป็นอันดับหนึ่งอีกด้วย สะอะนิโส สะอะนิสังสะทุนิโส สะทุนิสังโอมนะโมนามะมังสามะโส จงลุกขึ้นมาเป็นทาสศพรับใช้ให้กับข้าบัดเดี๋ยวนี้ เมื่อสิ้นเสียงสวดคาถา ร่างของศิษย์ที่จมอยู่ในกองเลือดนั้นก็ค่อยๆขยับขึ้นมาช้าๆร่างนั้นโงนเงียนไร้สติดวงตาไร้แววเหลือกขาวแต่ยังคงยืนกำดาบแน่น เหมือนกำลังรอรับคำสั่งจากอาจารย์ เอ็งไม่ต้องกลัวว่าจะตายเปล่ายังไงข้าก็จะใช้เอ็งอย่างคุ้มค่าแน่นอน <laughs> แล้วอาจารย์ดำและทาสศพ ก็เดินออกจากสำนักนี้ไป เพื่อไปทำงานอดิเรกที่ตนชอบเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือคอยไล่ปิดสำนักตักกศิลาต่างๆและรายต่อไปก็คือ สำนักตักกศิลาอรุณรุ่ง ยามเช้าเมื่อตะวันฉาย สำนักตักกศิลาอรุณรุ่งที่เคยสงบเงียบกลับถูกปกคลุมด้วยเงามรณะอาจารย์ดำแห่งสำนักตักกศิลาเดือนดับผู้มาพร้อมกับร่างธาตุศพอันน่าสะพรึงกลัวก้าวข้ามมาพร้อมกับประกาศกล่าวถึงจุดจบของสำนักแห่งนี้ ถึงเวลาแล้วที่สำนักตักกศิลาอรุณรุ่งจะต้องสิ้นชื่อชื่อของพวกแกจะต้องถูกลบออกไปจากหน้าประวัติศาสตร์ บังอาจที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เจ้าจะมาแสดงอำนาจได้ตราบใดที่ยังมีข้าอยู่เจ้าก็ไม่มีวันสมหวัง แล้วอาจารย์ดำ ก็เข้าไปปะทะกับอาจารย์เฒ่าทันทีการต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด ในช่วงแรกอาจารย์เฒ่าดูเหมือนจะได้เปรียบด้วยประสบการณ์นั้นยาวนานทว่าสังขารที่แก่ชรานั้นกลับเป็นอุปสรรคสำคัญ ที่ทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้ ยืดเยื้อออกไป <laughs> เก่งเหมือนกันนี่ครูเฒ่าถ้าเป็นในสมัยท่านหนุ่มๆข้าอาจจะแพ้ไปแล้วก็ได้แต่ในเมื่อความชราคือจุดอ่อนของท่านครูเฒ่าท่านก็จงรับความพ่ายแพ้ด้วยความตายของท่านซะเถอะ คมดาบของอาจารย์ดำฟาดลงกลางแสกหน้าอาจารย์เฒ่าแล้วร่างอันแก่ชรานั้นก็ค่อยๆทรุดลงกับพื้นทิ้งไว้เพียงตำนานของนักดาบสำนักตักกศิลาอรุณรุ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเกรียงไกล ในขณะเดียวกันเมฆศิษย์รักของอาจารย์เฒ่า ก็กำลังต่อสู้กับร่างธาตุศพอย่างสุดกำลังดูภายนอกเหมือนกับจะสูสีแต่ความจริงแล้วเมฆค่อยๆเพลี่ยงพล้ำลงทีละน้อยเพราะธาตุศพนั้น แข็งแกร่งเกินต้านทานจริงๆ ไม่ว่าเมฆจะใช้กระบวนท่าใด ก็ไม่อาจทำลายมันลงไปได้ ทำไมแกถึงไม่ตายขืนเป็นแบบนี้ต่อไปต้องแย่แน่ๆ ใช่แล้วเรายังมีดาบศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่นา เมฆตัดสินใจวิ่งเข้าไปที่ลานบูชาดาบแล้วก็ลองอธิษฐานจิตเพื่อดึงดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ปักอยู่บนแท่นหินใจกลางสำนักออกมาดาบเล่มนั้นเคยถูกกล่าวขานว่าเป็นของเทพเจ้าแต่ไม่ว่าเมฆจะออกแรงเท่าใดดาบนั้นก็ปักแน่นไม่ขยับ ขยับสิได้โปรดข้าไม่เหลือทางเลือกอื่นแล้วนะ แต่ในขณะนั้นเองทาสศพก็พุ่งเข้าไปหาเมฆจากด้านหลัง แล้วก็เงื้อดาบฟันเมฆเข้าอย่างจัง จนทำให้ร่างของเมฆนั้นล้มลงไปจมกองเลือด นอนแน่นิ่งลมหายใจรวยริน ฮ่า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 นี่คือจุดจบของพวกอ่อนแอและสำหรับเองนางนู่นนี่จะต้องไปเป็นนางบำเรอของข้าที่สำนักเดือนดับ เสียงกรีดร้องของนูนีดังขึ้น ก่อนที่ร่างของเธอจะถูกลากหายไปในความมืด แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็ได้บังเกิดขึ้น เมื่อโลหิตของเมฆที่ได้กระเซ็นไปโดนดาบทำให้ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่เคยแน่นิ่งนั้นเริ่มมีปฏิกิริยา ดาบเล่มนั้นค่อยๆถอนตัวเองขึ้นมาจากแท่นหินอย่างช้าๆแล้วก็ล้มลงเคียงข้างกายเมฆ ในห้วงภวังค์แห่งความเป็นตายนั้นเมฆก็ได้รับรู้ถึงเสียงกระซิบของดาบ
อะไรกัน คนหนุ่มยุคนี้ทำไมมันอ่อนกันเสียจริงวะ นี่ข้าหลับไหลไปหลายร้อยปี กลับต้องมาเจอคนหนุ่มแบบเจ้านี่หรือ
เอาลุกขึ้นมา
ดาบเล่มนั้นถ่ายทอดวิชาอาคมโบราณและพลังแห่งการรักษาเข้าสู่ร่างกายของเมฆ บาดแผลฉกรรจ์ค่อยๆสมานตัว พลังชีวิตหล่อเลี้ยงให้เมฆฟื้นคืนจากความตาย เมฆค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้ง ดวงตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น ดาบทำไมมาอยู่ในมือข้า แล้วเคล็ดวิชาในหัวของข้านี่คืออะไร เมฆรีบกวาดแกว่งดาบพร้อมกับไล่มนต์คาถาทำให้ดาบเล่มนั้นเปล่งแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ออกมา จึงทำให้เมฆมั่นใจว่าถ้ามีของวิเศษเช่นนี้ตนนั้นไม่มีทางแพ้แน่ๆ อาจารย์ข้าจะแก้แค้นให้ท่านส่วนนุนีเจ้าก็รอพี่ก่อนนะ อืมไอ้อาจารย์ดำแกจะต้องชดใช้ เมฆกำดาบศักดิ์สิทธิ์เอาไว้แน่น ในใจมีเพียงเป้าหมายเดียวคือการล้างแค้นให้กับอาจารย์ และช่วยเหลือนุนีลูกสาวของอาจารย์เฒ่าออกมา ในค่ำคืนที่จันทร์ลับฟ้าเมฆเดินทางไปถึงสำนักตักกศิลาเดือนดับแล้ว ทันทีที่ก้าวพ้นธรณีประตูภาพเบื้องหน้าก็ทำให้เมฆต้องชะงักเพราะต้องเจอกับร่างศพทาสคู่ปรับเก่าของตน เข้ามาไอ้หุ่นเชิดไร้วิญญาณ แม้ร่างศพท่าจะเป็นอมตะฟันแทงไม่เข้าแต่เมฆใช้มนต์คาถาโบราณที่ร่ำเรียนมา ผสานกับการฟันดาบที่คมกริบร่างกายของเมฆพลิ้วไหวราวกับใบไม้ในพายุ จนร่างธาตุศพนั้นไม่อาจที่จะต่อต้านได้ทันใดนั้น ร่างกายของร่างธาตุศพนั้นก็เริ่มสั่นสะท้าน ผิวหนังค่อยๆยุ่ยสลายไป แทนที่มาด้วยกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ จงไปสู่ภพภูมิที่ดีเถิดนะข้าช่วยปลดปล่อยเจ้าแล้ว เมื่ออาจารย์ดำเจ้าสำนักตักกศิลาเดือนดับได้เห็นอานุภาพของดาบและการต่อสู้ที่ดุเดือดของเมฆก็บังเกิดความหวาดกลัวขึ้นในใจ แล้วสายตานั้น ก็จับจ้องไปที่ร่างของนุนีพร้อมกับจ่อปลายดาบไปที่คอทันที เฮ้ยไอ้หนุ่ม ถ้าไม่อยากให้นางนี่ตาย ก็เอาดาบพิเศษมาให้ข้าซะ เมฆกัดฟันแน่นเขารู้ดีว่าหากไร้ดาบเล่มนี้การต่อสู้กับอาจารย์ดำนั้นย่อมเป็นไปได้ยากแต่การปล่อยให้นุนีตกอยู่ในอันตรายนั้นก็เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ สุดท้ายแล้ว เมฆจึงตัดสินใจโยนดาบนั้นไปที่เบื้องหน้าของอาจารย์ดำ ปล่อยผู้หญิงไป แล้วก็มาดวลตัวต่อตัวกับข้า อาจารย์ดำยิ้มเยาะอย่างมีชัย ก่อนที่จะหยิบดาบวิเศษขึ้นมาพร้อมกับไล่คาถาปลุกดาบทันที แต่ไม่ว่าจะพยายามเพียงใด ดาบนั้นก็ยังคงเป็นดาบธรรมดาไม่เปล่งแสงไม่สำแดงอานุภาพใดๆ อะไรกันวะ ทำไมมันถึงใช้ไม่ได้ แต่ถ้าข้าใช้ไม่ได้แล้วก็มันก็ต้องไม่มีใครได้ใช้มันอีก แล้วอาจารย์ดำ ก็ขว้างดาบวิเศษของเมฆนั้น ลงไปในหุบเหวลึกเบื้องล่างอย่างไม่ใยดี เมื่อดาบหายไปจากสายตา อาจารย์ดำก็หันกลับมาเผชิญหน้ากับเมฆอีกครั้ง ฮ่าฮ่าฮ่าทีนี้ก็เหลือแต่ตัวเปล่าเล่าเปลือยแล้วไม่ต้องห่วงนะข้าฟันได้หมดไม่ว่าใครคนนั้นจะถืออาวุธหรือไม่ก็ตาม เมฆไร้อาวุธก็เหมือนกับเป้านิ่งยืนรอความตายส่วนอาจารย์ดำก็ไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยจึงฟันฉับเข้าไปที่หน้าอกของเมฆเต็มแรง
ไม่ พี่เมฆ
ในห้วงแห่งความเป็นความตายภาพของอาจารย์เฒ่าผู้เป็นอาจารย์ของเมฆก็ผุดขึ้นมาในความคิด จำที่ข้าสอนได้ใช่ไหม ว่าเพลงดาบน่ะมันต้องพลิกแพลงไปตามสถานการณ์และสุดท้ายคมดาบที่แท้จริงมันจะอยู่ในใจของผู้ใช้เสมอ คำสอนของอาจารย์เฒ่านั้นดังก้องอยู่ในหัวของเมฆซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมฆหลับตาลงพยายามรวบรวมสมาธิ พลังที่หลับไหลภายในใจนั้นเริ่มตื่นขึ้นมาช้าๆที่แท้ ดาบก็อยู่ที่ใจ เมฆท่องมนต์ที่ถูกถ่ายทอดจากดาบโบราณ จนแผลของตนเริ่มสมานตัวอย่างช้าๆเมื่อดวงตาของเมฆลืมขึ้นอีกครั้ง แววตาของเขาก็ได้เปลี่ยนไป เมฆมองไปยังกิ่งไม้แห้งที่อยู่ข้างกายอย่างพินิจก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบมันขึ้นมาถือไว้ แล้วก็เป็นอาวุธคู่ใจเมื่ออาจารย์ดำเห็นดังนั้นก็หัวเราะลั่นขึ้นมาทันที <laughs> เอาจริงดิไอ้หนุ่มเอ็งจะใช้แค่กิ่งไม้ธรรมดามาสู้กับข้าอย่างนั้นหรือช่างน่าขันยิ่งนัก แต่ก่อนที่อาจารย์ดำจะได้หัวเราะจนจบประโยค เมฆก็ยกกิ่งไม้ขึ้นฟาดเข้าใส่ร่างของอาจารย์ดำอย่างรวดเร็วและแม่นยำ แล้วก็ว่ากิ่งไม้นั้นคือดาบที่แท้จริง เสียงเหมือนคมมีดแหวกผ่านเนื้อดังขึ้นใบหน้าเปื้อนยิ้มของอาจารย์ดำยังคงค้างอยู่ทว่าดวงตาคู่นั้นกลับไร้แววไปเสียแล้ว หลังจากนั้น เมฆก็พานุนีกลับเข้าสู่สำนักอรุณรุ่งเขาทำพิธีฝังศพของอาจารย์เฒ่าอย่างสมเกียรติก่อนจะเริ่มบูรณะสำนักขึ้นมาใหม่อีกครั้งด้วยกำลังทั้งหมดที่มี ส่วนดาบวิเศษที่ล่วงหล่นลงสู่ก้นเหวนั้น ก็บังเอิญไปปักอยู่บนก้อนหินใหญ่อีกครา ประหนึ่งรอคอยผู้ที่มีบุญสัมพันธ์คนต่อไป ให้มาพบเจอและสืบทอดตำนานบทใหม่ อีกครั้ง